สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วแล้วนะคะ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ แนวทางนี้ให้นะทุกคน ไม่ว่าการันตีนะคะ ว่าจะมาทุกครั้งหรือทุกรอบนะทุกคนโปรดใช้วิจารณญาณนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ ได้บอ ได้ตามนั้นแหละทุกคน ไม่รู้จะพูดยังไงต่อ มันได้เท่านั้นเนาะไปได้เท่านี้เนาะอ่า ประตูชัยสันติภาพ
เบรกหัก รถสองร้อยบาท ยัง เพราะมันเปลี่ยนบล็อกมันยังอยู่
วิ่งรูด ที่จริงมันได้สามศูนย์แปดแต่เราเลือกศูนย์แปดให้นะคะ แต่เราจะเจาะสามให้ นี่ เน้นอะไร
ที่เปียกหมดเลย
ฝนตกไม่ทั่วฟ้าเด้
ไม่ค่อยได้เปลี่ยนหรอกเบรกหลังมันเปลี่ยนคู่ ทำจนมิดก็ไม่มีไอ้ก็ไม่อยู่ ดูมันสึก เจ็ดปีแปดปี เปลี่ยนใหม่อ่ะ ถ้าไม่เปลี่ยนใหม่ของแท้มันอยู่แล้วแป๊บนึงอ่ะ แท้ของแท้มันบางนิดเดียว หนึ่งเดือนมันก็มันก็หมดแล้ว
ซื้อมาเนี่ยทั้งหมดสองตันอะ
ของแท้มันอยู่นะแต่เนื้อมันบางนิดเดียวนะมันน้อยกว่า
อืม เป็นห่วงอยู่นะเก้าสอง
ของปลอมนะ หนาแต่มันลื่น
พอละ
อยู่อยู่แรกเด็กๆเอาไปเดือนสองเดือน ลื่นลื่นลื่น
เก้า นะคะ อืม นี่ทุกคนเฮ้ย อาราซี่อาราซี่ <coughs> พรุ่งนี้เด่นหนึ่งเก้านะ ห้าหนึ่งสองสองหนึ่งสองหนึ่งเจ็ดสองเอ้ยสองหนึ่งกับ กับเจ็ดกับสองเจ็ดมาก็ตัวใครตัวมันนะเลิกเลิกนะทุกคน นะคะนี่ ยังไงล่ะเอา เน้นบอเน้นบอ <laughs> แค่เน้นให้นะ นี่ค่ะเน้นเท่านี้พอ นี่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 สำคัญนะนี่นี่ นี่สำคัญนะ นี่ นะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะทุกคนขอให้ทุกคนโชคดีนะชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับ ในทุกๆคลิปนะทุกคน <laughs> หนูก็ไม่รู้ว่ามันยังไงนะเออแต่ชอบให้ชอบชอบคำนวณลาวจริงอืม ชอบคำนวณลาวค่ะอ่ะประมาณนี้นะคะขอให้โชคดีนะ